หลังจากที่ภูเขาไฟโปโปคาเทเพตนะคะปะทุพ่นเถ้าถ่านออกมา จนทำให้เกิดหมอกควันปกคลุมไปทั่วเมืองปูเอบา ซึ่งเป็นเมืองเอกทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงเม็กซิโกซิตี้ เมืองหลวงของประเทศเม็กซิโก ล่าสุดค่ะทางการเม็กซิโกได้สั่งเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังภัย และสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากที่พัก เพื่อป้องกันอันตรายจากเขม่าวควัน ขณะเดียวกันค่ะที่สนามบินนานาชาติปูเอบลาก็เกิดความโกลาหลเล็กน้อยค่ะ เมื่อเที่ยวบินจำนวนมากไม่สามารถขึ้นบินตามกำหนดการเดิมได้ เนื่องจากได้รับผลกระทบจากเหตุปะทุของภูเขาไฟ ส่งผลให้ผู้โดยสารจำนวนมากต้องตกค้างอยู่ที่สนามบิน ซึ่งผู้โดยสารส่วนหนึ่งให้สัมภาษณ์ว่า พวกเขาไม่ได้รับการแจ้งเตือนล่วงหน้า ว่าจะมีการยกเลิกเที่ยวบิน และข้อมูลที่ได้จากสายการบินก็ค่อนข้างสับสน และไม่แน่ชัดทำให้พวกเขาต้องรออยู่ที่สนามบิน เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด โดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะสนามบินดังกล่าวได้ประกาศปิดทำการนานหลายชั่วโมง เนื่องจากนักบินไม่สามารถนำเครื่องขึ้นหรือลงจอดที่สนามบินได้ เพราะมีเขม่าวควันปกคลุมเป็นบริเวณกว้าง ทั้งนี้นะคะเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะศูนย์ป้องกันภัยพิบัติแห่งชาติของเม็กซิโก ได้ประกาศเตือนภัยระดับ สาม จากทั้งหมด เจ็ด ระดับ หลังจากที่ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าภูเขาไฟโปโปคาเทเพตอาจเกิดการระเบิด และปะทุลาวาออกมา พร้อมสั่งการให้ประชาชนเตรียมอพยพออกจากพื้นที่หากเกิดการปะทุ โดยภูเขาไฟดังกล่าวนะคะเคยระเบิดครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่ผ่านมา ส่งผลให้ประชาชนกว่า สี่หมื่น คนต้องอพยพออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วนค่ะ